สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี นะครับช่องปาแปงเพชรยนต์รถมือสองนะครับทุกคนทุกท่านเลยนะสำหรับวันนี้นะครับเราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์นะครับสาขาที่สอง ตรงถนนเสรีไทยนะครับมีนบุรีกรุงเทพนั่นเองนะครับผมวันนี้นะครับผมมีรถมานำเสนอพี่ๆหนึ่งคันนะครับเอาใจวัยรุ่นสาย Honda กันนะครับผมสำหรับ Honda City นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ S นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ Turbo นะเป็นรุ่น S นะครับผมปี สองพันยี่สิบ นะคันนี้เลขไมล์น้อยนะครับเลขไมล์ เจ็ดหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับผมพี่ๆคนไหนที่หาอยู่นะครับหรือว่าสนใจนะ สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับผมที่เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง หก สอง หก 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 สอง นะครับปาแปงค์เพชรยนต์นะ สำหรับรุ่นนี้นะครับผมเป็นรุ่นเริ่มต้นนั่นเองนะครับผมเป็นตัวปรับโฉม Minor Change นะปี สองพันยี่สิบ นะครับผมพี่ๆคันนี้ราคาป้ายแดงของเขาในที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมวันนี้พอเป็นพอมาเป็นมือสองนะครับผมราคาของเขาเนี่ยหายไปเยอะเลยนะครับเกือบ สองแสน บาทนะก็เหลืออยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับผม สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณสัก เจ็ดพัน นะพี่คนไหนสนใจก็โทรเข้ามานะครับปรึกษาโทรเข้ามาติดต่อสอบถามกันได้เลยนะครับผมหรือไลน์แอดได้เลยนะครับผมที่เบอร์โทรที่ขึ้นด้านใต้นี้นะครับผมด้านใต้คลิปนี้นะ เดี๋ยวผมพาพี่ๆไปรับชมนะครับกันทีละจุดทีละจุดกันดีกว่านะครับผมว่าคันนี้เนี่ย มีความน่าสนใจยังไงนะไปรับชมกันครับ เริ่มจากด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับนี่นะด้านหน้าของเขานะครับ ได้ไฟนะครับมาเป็นแบบโปรเจคเตอร์แบบนี้นะนี่นะครับโปรเจคเตอร์แต่ว่าหลอดด้านในเนี่ยเป็นฮาโลเจนนะครับเป็นสีส้มๆนะแล้วก็ไฟ daytime นะครับเป็นเส้นอยู่ด้านบนนะครับไฟ daytime สีขาวๆครับเป็นเส้นด้านบนแล้วก็ตัวของกระจังหน้านะครับเป็นสีโครเมียมแบบนี้นะ ริ้วรอยมีบ้างนะครับผมตามการใช้งานนะรถปี สองพันยี่สิบ ใช้งานมา เจ็ดหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรนะครับผมก็ถือว่าใช้งานมาน้อยเลยนะครับรถเอ่อสี่ปีกว่าห้าปีนะครับผมใช้งานมา เจ็ดหมื่น กว่าโลนะครับ แปดหมื่น โลก็ถือว่า น้อยนะครับปีหนึ่งไม่ถึง สองหมื่น โลนะคันนี้เป็นรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่านะครับพี่ๆคนไหนสนใจนะติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับอ่ะ มาต่อกันนะครับในส่วนของฝากระโปรงด้านหน้ากันบ้างนะ นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมเหลี่ยมสันตัวรถเนี่ยมีให้เห็นชัดเจนแบบนี้เลยนะครับผมอ่านี่นะครับผมสวยงามนะครับเดี๋ยวไปต่อกันนะครับอ่ะด้านข้างกันบ้างนะครับนี่ นะครับให้ดูเหลี่ยมสันตัวรถด้านข้างนะครับ ไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มให้เห็นเลยนะครับผมนี่ คันนี้นะครับเป็นรุ่นเริ่มต้นนะกระจกข้างของเขายังไม่มีไฟเลี้ยว ในกระจกมาให้นะครับผมนี่ แล้วก็เดี๋ยวผมพาไปดูรอบคันกันก่อนนะก่อนที่จะเข้าไปดูข้างในนะครับนี่ เหลี่ยมสันตัวรถนะครับชัดเจนนะไม่มีบุบไม่มียุบเลยนะครับนี่ตรงนี้มีตำหนิหนึ่งจุด นี่นะครับ เห็นกันไหมเอ่ยตรงนี้นะที่ผมเอ่อ โอ้ นี่นะครับผมเนี่ย ต้องดูประมาณนี้ถึงจะเห็นนะครับ อ่านี่เดี๋ยวเราให้ช่างแก้ไขให้นะครับผมพี่ๆไม่ต้องห่วงเลยนะ แล้วก็สำหรับคันนี้นะครับนี่เขาได้มาเป็นล้อกระทะแบบนี้นะครับช่วงล่างของเขาเนี่ยด้านหน้าเป็นดิสนะครับระบบเบรกนะด้านด้านหน้าเป็นดิสด้านด้านหลังเป็นดรัมเบรกนะครับผม เอ่อในส่วนของล้อนะครับขนาด สิบห้า นิ้วนะเป็นล้อกระทะนั่นเองนะครับผมพี่ๆคนไหนนะที่จะเอาไปจัดทรงลงล้ออยู่แล้วนะครับไม่ได้แคร์นะครับว่า ล้อเนี่ยต้องเป็นล้อแม็กสวยๆนะก็จัดได้เลยนะครับผมอ่ะ ด้านท้ายนะครับไฟ แอล อี ดี นะมีมาให้ใช้งานกันด้วยนะครับผมเซ็นเซอร์ ยังไม่มีติดมาให้นะสำหรับรุ่นนี้นะครับผมเป็นตัวเริ่มต้นเองนะครับอ่ะ สีสันตัวรถโดยรวมนะครับผมให้เลยนะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกๆกันไปเลยนะครับผม ถือว่าสีสันตัวรถยังสวยอยู่นะครับผมสวยฉ่ำนะเดี๋ยวผมให้ดูชัดๆนะนี่นะครับนี่สวยไหมนี่นะครับผม สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะเดี๋ยวผมพาไปรับชมด้านในกันนะครับผมคันนี้ของเขาเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับฟังก์ชันออปชันอาจจะไม่ได้มีเยอะแยะนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมให้ดู นะครับภายในของเขาเนี่ยก็จะแบบพื้นฐานพื้นฐานเลยนะครับผมเบาะเป็นเบาะผ้านะครับสีดำนะภายในของเขาเป็นโทนสีดำนั่นเองนะครับผม พวงมาลัยนะครับนี่ถึงแม้ว่าจะเป็นรุ่นพื้นฐานนะครับมัลติฟังก์ชันนะครับตรงนี้มีมาให้ใช้งานด้วยนะรับสายวางสายนะครับผมเพิ่มเพิ่มลดเสียงแล้วก็ ใช้ในการเลื่อนตรงหน้าจอตรงนี้นะครับผมนี่ตรงนี้นะครับหน้าจอของเขาเนี่ยสามารถที่จะเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับมีให้ใช้งานนะ ก็ประมาณนี้นะครับแอร์ของเขาเป็นแบบมือหมุนนะใช้งานแบบง่ายๆเลยนะครับผมมาพร้อมกับเกียร์ออโต้ด้วยนะนี่นะครับผม Econ Mode นะครับอยู่ตรงนี้นะ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับด้านหน้านะ อ่ะเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังนะครับก็ถือว่ากว้างขวางเลยนะครับผมนั่งได้ประมาณสักห้าคนนะครับโดยสารได้สักห้าคนเนี่ยถือว่าสบายๆเลยนะครับ นี่นะ คาร์ซีทนะครับมีมาให้รองรับด้วยนะนี่มีจุดสัญลักษณ์นะครับผมสามารถที่จะ ล็อกคาร์ซีทได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ คันนี้เนี่ยฟิล์มนะครับ สภาพพร้อมใช้งานนะนี่ภายนอกมืดๆนะครับผมภายในเนี่ยสว่างเดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่นะครับ นี่ภายในนะครับเห็นภายนอกได้แบบสว่างแบบนี้เลยนะนี่ นะครับนี่สว่างสว่างแบบนี้เลยนะครับผมก็คือพร้อมใช้งานเลยนั่นเองนะครับ สำหรับพี่ๆคนไหนนะที่แบบเป็นสาย Honda นะครับผมชื่นชอบในความเป็น Honda นะ แล้วก็ไม่อยากได้รถที่แบบ ราคาแพงๆนะครับผมก็มาจัดคันนี้ได้เลยนะครับ คือแบบรับรถไปแล้วอยากจะแบบว่าเอาไปแต่งต่ออะไรเงี้ยนะครับผมก็จัดคันนี้ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมเปิดฝาท้ายให้ดูเนาะแล้วก็เปิดห้องเครื่องให้ดูแล้วกันนะครับผมว่าสภาพของเขาเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับไปรับชมกันครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันต่อนะครับผมในส่วนของฝาท้ายนะนี่นะสะอาดสะอ้านนะครับผมนี่ นะ สะอาดสะอ้านกันเลยทีเดียวนะเดี๋ยวผมพาไปดูว่าด้านใต้ เอ่อตรงนี้เขามีอะไรให้ให้เราบ้างนะครับนี่ ยางอะไรนะครับแล้วก็ อุปกรณ์เครื่องมือนะครับแม่แรงเขาอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ตรงนี้นะครับนี่เห็นเป็นสีเปลือกไข่ตรงนี้ไหมครับตรงนี้เป็นซีลทางมะพร้าวนะเขาเรียกซีลทางมะพร้าวนะครับผม เอ่ออันนี้คือเป็นสีเดิมของโรงงานเลยนะครับสีเปลือกไข่แบบนี้นะแล้วก็ จุดสปอตนะครับเม็ดอาร์คต่างๆนะนี่อยู่ครบเลยนะครับผมนี่ รับประกันได้เลยนะครับว่าไม่มีการชนท้าย แบบหนักๆมาอย่างแน่นอนนะครับจนถึงแบบตัวโครงสร้างรถอะไรเงี้ยนะครับไม่มีแน่นอนอ่ะไหนๆก็เปิดมาแล้วเดี๋ยวผมให้ดูนะครับในส่วนของฝาท้ายกันบ้างนะครับผมนี่นะ แผ่นปิดแผ่นรองตรงนี้นะครับสภาพเนี่ยคือยังสมบูรณ์อยู่เลยนะครับผมนี่ไม่มีการแกะการแงะอะไรเลยนะครับผมเม็ดอาร์คต่างๆนะอยู่ครบแบบนี้นะครับ นี่ไฟท้ายนะครับ โฟอิโตะนะครับอันนี้คือไฟท้ายไฟแท้เดิมจากโรงงานเลยนะ นี่ นะครับซีลต่างๆนะนี่จิกเข้านะครับนี่แล้วมันจะคืนตัวนะเวลาจิกมันจะเข้าแบบนี้นะครับนี่แล้วเดี๋ยวมันจะเด้งคืนตัวเองนะครับอันนี้คือของแท้เดิมโรงงานนะครับจะเป็นสภาพประมาณนี้ นะเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันดีกว่านะครับผมไปดูห้องเครื่องกันดีกว่า นะครับในส่วนของเครื่องยนต์นะคันนี้เป็นสามสูบนะครับผม อยู่ที่หนึ่งร้อย ยี่สิบสองแรงม้านั่นเองนะครับผมก็ ถือว่า ในคลาสของเขานะครับก็ถือว่าคันนี้ค่อนข้างที่จะโดดเด่นเลยนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสองแรงม้านะ เพราะบางคันเนี่ยในเกรดเดียวกันยังไม่ถึงร้อยแรงม้าเลยนะครับสำหรับสายซิ่งสายมุดนะผมบอกได้เลยนะคันนี้จี๊ดจ๊าดแน่นอนนะครับอ่ะห้องเครื่องนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะ นะครับหัวน็อตต่างๆนะครับจุด mark จุดสีต่างๆนะครับอยู่อยู่ครบนะครับผมแล้วก็ในส่วนของหัวน็อตนะนี่ผมให้ดูนะครับคานซ้ายขวานะหัวน็อตไม่มีขยับเลยนะครับแล้วก็ นี่นะครับเม็ดเอ่อขออภัยครับเม็ดอาร์คเนาะแล้วก็เอ่อตัวหัวน็อตนะครับฝากระโปรงหน้านะนี่นะครับก็คือฝากระโปรงหน้าของตัว Honda เองนะครับผมถ้าเกิดเป็นสีด้านๆแบบนี้นะครับสีไม่ได้เอ่อเป็นสีเงาๆครับเหมือนสีภายนอกเนาะก็คือเป็นของเดิมแท้โรงงานนะครับผมเขาจะทำมาเป็นสีแบบนี้นะเป็นสีแบบเนื้อเนื้อดิบๆเลยนะครับ นะมอกนะครับเม็ดอาร์คต่างๆนะครับอยู่ครบนะ สำหรับพี่ๆคนไหนที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาสอบถามก็ได้เลยนะสำหรับรถคันนี้ยังอยู่นะครับ ยังไม่ได้จองนะนะวันนี้นะครับ วันที่ หก มิถุนายนนะครับ ปี หกแปด นะ รถยังอยู่นะครับ พี่ๆคนไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะ ที่เบอร์โทรนะครับ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งหกสอง หกหกหกสอง นะครับปาแปงเพชรยนต์นั่นเองนะ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคันนี้เนาะพี่ๆคนไหน มีข้อสงสัยก็ปรึกษานะครับ โทรเข้ามาโทรเข้ามาปรึกษาได้เลย หรือว่าจะ add ไลน์มาคุยกันก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมมาสรุปให้ฟังกันอีกทีนะครับสำหรับคันนี้เนาะก็คือ Honda City นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ S นะเป็นตัวเริ่มต้นของ Honda City เป็นตัว Minor Change นั่นเองนะครับจากปี สิบเก้า มาปี ยี่สิบ นะก็คือปรับโฉมครั้งใหญ่ของเขานั่นเองนะครับผมคันนี้เป็นตัวเริ่มต้นมาพร้อมกับล้อกระทะนะพี่ๆคนไหนไม่ได้ติดใจเรื่องนี้นะครับเพราะว่า ราคาของเขาเนี่ยมันหายไปเยอะมากนะครับคือน่าสนใจมากนะครับกับเรทราคาของเขานะเพราะว่ารถเนี่ยได้ปีใหม่แล้วนะครับปี ยี่สิบ นะแล้วก็เลขไมล์น้อยด้วยนะครับเพียง เจ็ดหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับมาพร้อมกับราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณสัก เจ็ดพัน นะครับพี่ๆคนไหนสนใจหรือหาอยู่นะเก็บไปเป็นตัวเลือกสักคันหนึ่งนะครับผม ก่อนจะจากกันไปวันนี้นะครับฝากพี่ๆนะกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมจะอัปเดตให้พี่ๆได้รับชมกันนะแล้วมาติดตามกันนะครับว่าคลิปหน้าผมจะเอารถรุ่นไหนนะครับรถคันไหนมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ